สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาใน สายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น หลายท่านนะครับที่มีคำถามมีข้อสงสัยครับว่า ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นเนี่ยมีขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบอย่างไรบ้าง ในวันนี้นะครับท่านจะได้ รู้และเข้าใจในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น โดยเฉพาะในส่วนของขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ก่อนที่เข้าไปดูในเนื้อหาเข้าไปดูในรายละเอียดฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย ขอบเขตเนื้อหาที่พี่วุฒิและเพื่อนนำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังในช่องนี้ ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น สามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นด้วยกันได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ รวมไปถึง ลิงก์กลุ่มไลน์ ที่ท่านสามารถที่จะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง ระดับสังกัดเดียวกันกับท่าน เป็นทางเลือกที่จะให้ท่านได้เรียนรู้ ไปด้วยกันในกลุ่มของผู้ที่อยู่ในสายงานเดียวกัน ในตำแหน่งเดียวกันในสังกัดเดียวกัน รวมไปถึงการ ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนสอบถามอัตราว่างตำแหน่งว่างว่าที่ไหนมีตำแหน่ง ว่างอย่างไรบ้างก็แชร์แลกเปลี่ยนกันในกลุ่มไลน์ได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ท่านเลื่อนลงมาแล้วก็เข้าไปดูลิงก์เริ่มต้นจากปลัดสูงก่อนแล้วก็ท่านก็ไล่ลงมาข้างล่างรวมไปถึงกลุ่มสนามสอบนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ผลงานก็มีลิงก์กลุ่มอยู่ในในใต้คลิปนี้ข้างล่างนะครับ ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น อันนี้ท่านน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผู้ที่มีคุณสมบัติในการเข้ารับการสรรหาในครั้งนี้ได้เนี่ยท่านอยู่ในตำแหน่งของผู้อำนวยการกองในระดับต้น ท่านมีระยะเวลาในการครองตำแหน่งสองปีท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น หลายท่านเตรียมตัวแล้วหลายท่าน มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วในการสอบในรอบนี้ เป็นการสอบภาคความรู้ความสามารถ มีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนน ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบจากนี้ไป จนถึงวันประกาศรับสมัครจนถึงวันสอบเนี่ยท่านสามารถที่จะเอาขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในหลักสูตรในการสอบเนี่ยเป็นตารางในการอ่านหนังสือวางแผนเตรียมตัวในการอ่านหนังสือ ในการฝึกทำข้อสอบในการเรียนรู้ ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆซึ่งพี่มองว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย ในข้อกฎหมายในที่นี้เริ่มต้นจากกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ ไม่ได้เน้นเฉพาะในหมวดที่สิบสี่ที่เรื่องเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ทั้งสิบหกหมวดสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา จำเป็นครับที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญครับเรามีกฎหมายที่เปลี่ยนแปลง หลายฉบับ มีกฎหมายที่มีการแก้ไขหลายฉบับ อย่างใน รัฐธรรมนูญ จะมีการแก้ไขเพิ่มเติม เมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องไปเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจโดยเฉพาะในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลง อันดับที่สองครับในเรื่องของพระราชบัญญัติ ระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน มีแก้ไขเพิ่มเติมหลายฉบับ คำว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยหมายความว่าของเก่าก็ยังใช้บางส่วน ของใหม่ ที่มีการแก้ไข ก็ปรับเปลี่ยนให้ มีการแก้ไขสอดคล้องตามตามที่ที่เกิดการแก้ไข ของเก่าก็ยังใช้ของใหม่ก็มีมา กฎหมาย ประการที่สามครับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการ ทางปกครองก่อน พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มีแก้ไขเพิ่มเติมสามครั้ง มีพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ฉบับแรก มีผลใช้สมบูรณ์ทุกมาตราเมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ถือว่าเป็นกฎหมายใหม่ นอกจากนี้นะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่ง ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสังกัดของอบต.ของเทศบาลของอบจ.หรือของเมืองพัทยา กฎหมายที่เป็นกฎหมายในการจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยท่านก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ ทุกท้องถิ่นทุกประเภท กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นหนึ่งเรื่องที่ถูกหยิบยกไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบหลายข้อ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับ พระราชบัญญัติระเบียบของการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่น พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ที่ท่านเห็นที่โชว์อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติ แต่ ถัดจากพระราชบัญญัติเนี่ย เหมือนกับพี่ใหญ่เลยเนี่ยคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญส่งผลให้เกิดกฎหมายอีกหลายๆฉบับก็เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติอาจจะเป็นน้องรองลงมา ในขณะเดียวกันในพระราชบัญญัตินี้นะครับก็จะส่งผลให้เกิดระเบียบครับ ที่เป็นอาจจะเป็นน้องสามไหม ของของกฎหมาย มีระเบียบที่เกิดจากพระราชบัญญัติอีกหลายฉบับ โดดเด่นครับที่อยู่ในข้อสอบหลายข้อก็คือระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ นอกจากระเบียบแล้วยังมีน้องเล็กลงมาอีกครับกฎกระทรวง ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นในรอบนี้ที่ใช้วิธีการสอบคัดเลือก แล้วก็เป็นการสอบในเรื่องของข้อกฎหมาย ในการทำความเข้าใจในกฎหมายท่านจะไปอ่านเพียงเฉพาะเรื่องของพระราชบัญญัติอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ ไปอ่านทำความเข้าใจในกฎหมายบางฉบับเขาใช้ภาษาเขียนแบบนักกฎหมายเขียน ไม่ได้เขียนแบบผู้ที่นำเอากฎหมายไปใช้ปฏิบัติ เขียน บางเรื่องบางอย่างต้องสร้างความเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจ จริงๆแล้วเนี่ยระเบียบก็จะออกรายละเอียดมาว่าในกฎหมายตัวพระราชบัญญัติเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรก็จะออกระเบียบออกมาเพื่อที่จะให้เห็นถึงความชัดเจนในการนำเอากฎหมายไปปฏิบัติ แต่ลึกลงไปกว่านั้นครับกฎกระทรวงก็จะลงลึกเป็นเรื่องๆไป ทีนี้เรื่องของกฎกระทรวงเนี่ย ก็จะมีบางกฎกระทรวงที่ ตราขึ้นมาเพื่อใช้ในกิจการ เฉพาะ กรณีใดกรณีหนึ่ง เสร็จภารกิจ หรือผ่านพ้นช่วงของการดำเนินการภารกิจนั้นๆก็ถูกยกเลิกปรับเปลี่ยนไป ตรงนี้นะครับที่ต้องมาทำความเข้าใจ ในรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงพระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละปีเขาก็จะมีประกาศ ของคณะกรรมการการกระจายอำนาจว่างบประมาณที่รัฐบาลอุดหนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีตัวเลขเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเหลือจ่ายต้องทำอะไรยังไงบ้าง มีพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวก ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องอ่า มีพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุมัติอนุญาต ที่บอกว่าเป็นกฎหมายที่สร้างความสะดวกในการบริการ ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเรายังมีพระราชบัญญัติว่าด้วยวิธีการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่เป็นเรื่องใหม่ ที่ให้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็นำไป เป็นองค์ความรู้ในการเตรียมทดสอบในรอบนี้ด้วย โดยไปถึงเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิด อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองครับเป็นความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องที่สามจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ ในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติต้องไปทำความเข้าใจ ขั้นตอนในการก่อกำเนิดเกิดขึ้นของยุทธศาสตร์ชาติ ว่าเกิดขึ้นอย่างไร ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นเรื่องใหม่ครับ ปัจจุบันเราอยู่ในฉบับที่สิบสามนะครับ ต้องมีอยู่สี่มิติสิบสามหมวดหมาย แล้วก็มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เป็นอยู่ในเรื่องที่อยู่ในขอบเขตในการออกข้อสอบ เห็นไหมไม่ใช่สิ่งที่ท่านเห็นเพียงแค่กฎหมายสิบเอ็ดหัวข้อแล้วนะมีส่วนย่อยๆที่เกิดจากสิบเอ็ดหัวข้ออีกจำนวนหนึ่ง ติดตามการประเมินผล การจัดองค์กร บริหารความเสี่ยง การพัฒนาบุคลากร อันนี้เรื่องต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันที่บอกว่าเรื่องของสถานการณ์ภายนอกแล้วก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอันนี้สำคัญครับออกข้อสอบอยู่หลายข้อ ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการนี่เป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้างเลยนะ ในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ หลากหลายเรื่องราวครับที่มีกฎหมายที่มีระเบียบ บางเรื่องเป็นนโยบายของรัฐ ที่ องค์กรที่หน่วยงานราชการจะต้องขับเคลื่อน บางเรื่องเป็นกฎหมาย บางเรื่อง เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่มีรายละเอียดชี้แจงชักซักซ้อมถึงแนวทางในการปฏิบัติต่างๆ และหัวข้อที่สิบเอ็ดครับก็คือความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น สี่ด้าน หน้าที่ความรับผิดชอบสี่ประการกว้างๆ ที่ท่านต้องทำความเข้าใจและก็เรียนรู้ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ จากการ แชร์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระยะเวลาในการดำเนินการในการสรรหา จะเห็นได้ว่า กระบวนการขั้นตอน ใกล้จะมาถึงแล้วที่จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการในการสรรหา ถ้าดูจากขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่ามีอยู่สิบเอ็ดเรื่องนี้ ก็เป็นสิบเอ็ดเรื่องที่ มีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปในเรื่องของระเบียบเรื่องของกฎกระทรวง เรื่องของหนังสือซักซ้อมแนวทางในการปฏิบัติอีกหลายอย่างครับ ท่านที่มีเป้าหมายในการอ่านหนังสือ ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ท่านที่มีเป้าหมายที่ต้องสอบให้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่การสอบให้ได้เพียงแค่อย่างเดียวครับจะต้องเป็นสอบให้ได้แล้วก็ได้ในระดับต้นๆโดยผู้ที่ผ่านการสรรหาในระดับคะแนนที่สูงเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกสถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งก่อนก่อนคนที่มีระดับคะแนนรองลงมา พี่อยากจะบอกว่า ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การต้องการที่สอบให้ผ่านนะ แต่ต้องสอบให้ไปยืนอยู่อันดับต้นๆให้ได้นะครับ นี่คือขอบเขตเนื้อหาในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆหลากหลายเรื่องราวครับด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่ตรงตามความต้องการตรงตามสิ่งที่ท่านอยากจะเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ รวมไปถึงท่านสามารถที่จะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนแล้วก็กดแชร์เพื่อบอกต่อได้นะครับลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะแต่ก็ยังมีลิงก์ที่เป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบในตำแหน่งรองปลัดระดับต้นไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ซึ่งรายละเอียดอยู่ในกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิแจ้งตอนต้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ